กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ วันนี้นะคะแอดมินจะมาในแนวทางนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ ฟังคำเตือนนิดนึงนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงนะคะ วันนี้นะคะ แอดมินก็มีแนวทางนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางรัฐบาลไทย รัฐบาล รัฐบาลไทยนะคะ วันนี้มีกี่คู่เอ่ย มีเลขสามตัวนะคะ สามตัว สามตัวสามคู่นะคะ ส่วนสองตัวบนล่างนะคะ สองตัว บนล่าง ก็จะมี ห้าสี่ ศูนย์สอง แปดสอง เก้าสอง ห้าสาม ศูนย์หนึ่ง ส่วนเลข สามตัวนะคะ ก็จะมี ศูนย์ สองเก้า แปด เก้าสอง สาม ห้า สาม แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะคะ มีแค่นี้นะคะ พี่น้องจ๋าไม่เยอะเลยนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็ จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ตัวที่แอดมินชอบก็จะมี ศูนย์ สอง ห้า สี่ แล้วก็ เก้า สอง นะคะ ศูนย์ หนึ่ง ส่วนเลขสามตัวตัวที่ชอบตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะพี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า